มันถึงเวลาแล้วว่ะท่านผู้ชม มันถึงเวลาที่ ร้านรับซื้อรับขายของสะสมและของทุกชิ้นบนโลกนี้ของอีเขียวจะดำเนินการต่อละ อย่ารีรอนะ เปิดร้านเลยแล้วกัน สัปดาห์ที่สี่วันที่หนึ่ง เปิดร้านมาได้ก็มีผู้ซื้อเลยแล้วเนี่ย ผู้ซื้อเลยแล้วเนี่ย เฮ้ยว่าไงจะเรียกฉันว่าเอลวินก็ได้นะ ฉันเพิ่งเห็นไอเทมนั้น ฉันเดาว่าคุณต้องการขายให้มัน เอลวิน คุณเนี่ยไม่ใช่นักสะสมสินะ โอเค เพราะฉะนั้น ลองมาดูกันว่าคุณต้องการอะไร ชิ้นนี้เป็นของที่ระลึกนะ ผลิตในปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ระดับความยากนี่มันค่อนข้างที่จะหายากนะ สภาพดีซะด้วย โอเค เรามาตกลงราคาสักหน่อย เอลวินนายอยากได้ราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ อย่างนั้นเหรอ อืม ไม่เร็วนะ รอยสักที่แขนนายเนี่ยดูเหมาะกับงานชิ้นนี้มากนะ ธงฝรั่งเศสตรงนั้น เข้ากับรสนิยมของนายซะเหลือเกิน รู้สึกว่า สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยมันดูจะน้อยไปหน่อยนะ เอลวินนะ ชิ้นเนี้ยมัน สี่พัน เอลวิน เฮ้ย คิดว่าฉันโง่หรือไง ฟังก่อน ฉันว่าสัก สองพันเจ็ดร้อย กำลังดีนะ อืม จริงๆมูลค่ามันอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เลยนะ เอลวิน เอลวินรู้ป่ะเนี่ย มัน สามพันแปดร้อยห้าสิบ เลยนะ เอาอย่างนี้ เพื่อเอลวิน สามพันห้าร้อย เอา ขอคิดก่อนนะ ราคามันไม่ได้จริงๆ ฉันขอยกเลิกไว้เจอกันใหม่ ไม่เป็นไรเอลวิน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย เอลวินกลับไปไม่เป็นไร ถ้ามีโอกาสมาซื้อใหม่ พี่ไม่ว่า โอเคไหม สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ ทีนี้เรียกฉันว่าเจมส์ เจมส์เขา ตอนฉันกำลังทำความสะอาดห้องน้ำ ฉันก็เจอบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจได้บ้างไหม เจมส์เขานี่มีความรอบรู้สุดๆ ความโลภไม่ค่อยจะมี โอเค เพราะฉะนั้นมาดูกัน ชิ้นนี้เป็นจานเซรามิก ตุรกีผลิตในปี สองพันเจ็ด สภาพมันแย่นิดนึงอะนะคุณเจมส์ ความหมายยากมันก็เป็นธรรมดาลายดอกไม้กี่แฉกไม่รู้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม สองร้อยเก้าสิบห้า อย่างนั้นเหรอ จริงๆสภาพมันดูแย่นะ แล้วคงคิดว่ามันใช้การไม่ได้แล้วแหละ นอกจากตั้งโชว์นะคุณ คุณเจมส์ ถ้าอย่างนั้นก็สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญไหวไหมคุณเจมส์ เออ ขอโทษทีฉันไม่สามารถรับข้อเสนอคุณได้ไว้เจอกันใหม่นะ เฮ้ย เราดีลไม่ได้เลยเว้ยวันนี้ เกิดอะไรขึ้น อรุณสวัสดิ์ฉันชื่อทริเซียเซติน ตอนนี้ฉันมีบางอย่าง ลองดูนี่สิ อะไรครับเนี่ย กล่องเครื่องประดับโบราณผลิตปีแปด โอ้โห ระดับตำนานแต่สภาพแย่ไปหน่อย คือผมไม่อยากจะเสียมารยาทกับคุณ เซตินนะแต่ว่า ต้องยอมรับว่าชิ้นนี้ผมยังไม่รับเพราะว่าผมเงินไม่พอครับคุณเจตินจะขอต่อมันก็ไม่ได้อะนะเพราะผมจะไม่มีเงินทำทุนผมขอปฏิเสธก่อนแล้วกัน สถิติวันนี้สาม คนไม่ได้อะไรเลย นะครับดูข่าวประจำวันสักหน่อยนะ แมวเป็นสุนัขตัวใหญ่ <laughs> แมวเป็นสุนัขตัวใหม่หรือเป็นตัวกันข้ามแมวหรือสุนัขอะไรกันแน่นะครับนะ สัตว์ประจำชาติประธานาธิบดีประกาศ ประจำชาติตัวใหม่คือทีเล็ก <laughs> ทีเล็กอ่ะ ไม่แปลกใจเลยดูเหมือนว่าประธานา ดูเหมือนว่าประธานของเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดอนวีโต้หัวหน้ามาเฟียที่มีชื่อเสียง ตอนนี้เรายังจ้างอะไรไม่ได้นะครับเงินเราน้อยแล้วก็ เรามีคนจ้างสองคนคือนักโฆษณาแล้วก็อีกคนหนึ่งคือผู้เชี่ยวชาญไม่เป็นไรนะฮะไปวันที่สองโอ้ลูกค้าเยอะวันนี้ลูกค้าเยอะแต่ว่าบ๊อบลาสคาวมาหาเรา ทีวีช่องดังเสนอบทบาทให้ฉันในสารคดีเกี่ยวกับเอเลี่ยนแต่ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเอเลี่ยนเลย ฉันทำอย่างไรดีนะ อืมต้องบอกว่าจริงๆเอเลี่ยนนะบ๊อบมันไม่รู้ว่าเรามีจริง เราไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่นะบนโลกเรานะขณะนี้แต่ถ้าดูจากข่าวที่มันแปลกๆสุนัขกลายเป็นหมา ไม่ใช่สิสุนัขกลายเป็นแมว ไททีเล็กเป็นสัตว์ประจำชาติ มันก็ดูกระไรกระไรอยู่ อืม เราจะยอมรับพวกเขาจ่ายเงินให้อยู่ดีไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามหรือคุณควรจะซื่อสัตย์และปฏิเสธมันไป ถ้านายไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเอเลี่ยนนายก็ไม่ควรจะพูดนะ ปฏิเสธไป ชื่อเสียงเพิ่ม เฮ้ย ว่ายังไงฉันคือคาเทริน่า ยูเรก <laughs> ฉันเจอบางอย่างตอนที่ฉันกำลังดูกระเป๋าถือของฉันฉันอยากจะขายมัน มาดูกัน รูปปั้นยุคเรเนซองส์ผลิตปีหนึ่งห้าเก้าเก้าระดับหายากแต่สภาพแย่ไปหน่อย เป็นหมวดหมู่ของตกแต่งบ้านอย่างนั้นสินะ สองพันสาม เสนอมา สองพันสามนี่กันเหรอ จริงๆรูปภาพนี้มันดูโอเคนะแต่มันมันเสียตรงที่มันมีภาพปิดตรงนี้ไปหน่อยจริงๆในยุคเรเนซองส์เนี่ยมันไม่ควรจะมีภาพปิดไอ้ตรงนั้นอ่ะนะเจ๊ เพราะฉะนั้นการที่มีภาพปิดเนี่ยถือเป็นตำหนิอย่างแรงกล้ามากๆผมขอเสนอราคาเจ๊อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ว่ายังไงเจ๊ ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงสิฉันว่า สองพันสองร้อย นี่กำลังดีนะ อืม ผมว่า สองพันสองร้อย นี่มันมันยังดูเกินราคาไปหน่อยผมขยับให้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันเจ๊ หนึ่งพันห้าร้อย เจ๊ว่าไงอะครับเจ๊ ดูนกที่อยู่บนหมวกเล็กๆบนหัวเจ๊สิ มันอมยิ้มนะมันถูกใจกับ หนึ่งพันห้าร้อย นะเจ๊นะ หืม ไม่เป็นไรขอบใจนะฉันไม่อยู่ที่นี่แล้วเฮ้ย เราดีลใครไม่ได้เลยเว้ย ผู้ชม สเต็ปการพูดเราเนี่ยเสียหายแล้วเนี่ย งั้นผมจะเพิ่มราคาให้ของสักหน่อยแล้วกันนะครับนะ สวัสดีฉันชื่อคัสตาเซล่า คัสตาวา คัสตาเซล่าฉันอยากให้ของชิ้นพิเศษแก่คุณจริงเลยใช่ไหมล่ะมาดูกัน มันคือนาฬิกาสะสมผลิตในปี สองพันยี่สิบห้า ของแปลกและสภาพดีจริงๆสภาพดีแบบนี้ผมสนใจอยู่แล้วนะคุณคุณคัสตาสเตล่า <laughs> ชื่อแต่ละคนอ่านยากจริงๆนะครับความร่วมไม่ค่อยมีไม่เป็นไรโอเค ชิ้นนี้มันเป็นของที่ สภาพดี นาฬิกานี้เหมาะสำหรับราคาเก้าเก้าเก้า หืม เยี่ยมไปเลยขอบใจนะไม่เป็นไร ยินดีที่ได้รับใช้ครับคุณเซรา เฮ้ยว่าไงเพื่อนจะชื่อบรูซบรูซแชปเปอร์ตัน อ๋อฉันเก็บสมบัติบางชิ้นไว้ที่ห้องใต้หลังคามานานแล้ว มันเหมาะกับร้านคุณมากเลยนะ มาดูกัน อันนี้เป็นแท็บเล็ตรุ่นสะสมผลิตในปี สองพันสอง มหากาพย์แต่สภาพดูแย่ไปหน่อยเอาแท็บเล็ตรูปปีศาจอ้าปากกว้างสินะ ไม่เร็วไม่เร็วแต่ฉันว่ามันดูเก่าไปหน่อยนะคุณบรูซ เก่าๆแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะสักราคา หนึ่งพันห้าร้อย ว่าไงคุณบรูซ น่าจะเป็นราคาที่โอเคนะเฮ้ยคิดว่าฉันโง่เหรอฟังก่อนฉันว่ามันสัก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะ ผมให้ได้เต็มที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คุณบรูซ เยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว อย่ามาดูถูกฉันแบบนี้นะจะว่ามัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไม่เร็วนะผมให้พัน ลดให้ผมหน่อยได้ไหมบรูซ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ไหมดูรอยตรงนั้นสิผมต้องทำความสะอาดอีกเยอะเลยนะบรูซ หนึ่งพันแปดร้อย นะแล้วดูตรงตาที่มันอ้าปากกว้างขนาดนั้นนะตากว้างขนาดนี้โดนลมมันคงจะแห้งตาแดงผมต้องหยอดตาให้มันด้วยนะบรูซ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ไม่แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย ล่ะนี่คือคำตอบสุดท้าย เห็นแก่นายนะบรูซ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย มาได้ ขอบใจบรูซ ผ่านวันที่สองไปแล้วครับเคล็ดลับประจำวันที่สิบสามคุณสามารถหาไอเทมที่ดีกว่าได้ด้วยการเพิ่มระดับความโด่งดังของคุณคุณสามารถทำได้โดยเพิ่มทักษะอัปเกรดร้านแต่ตอนนี้ตังค์ไม่มีอัปเกรดแค่ท่านผู้ชมไปเปิดร้านกันต่อกันเลยดีกว่านะครับ จ้างซ่อมก็น่าสนใจ แต่ตอนนี้ไม่มีช่องพนักงานเหลือแล้วมาวันที่สาม คนค่อนข้างที่จะเข้าร้านเราเยอะสี่คนเลยในวันนี้ แต่มีแต่ผู้ขายเลยเนี่ย เฮ้ยว่าไงฉันชื่อโรซารี โรซารีน่ะฉันอยากให้สมบัติบางชิ้นแก่คุณ นี่ทำให้คุณรู้สึกสนใจได้บ้างไหม มันคืออะไรเหรอครับคุณโรซารี่ เกมต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บผลิตปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปด เป็นระดับมหากาพย์ของเก่าสินะ อืมแต่มัน สภาพมันแย่ไปหน่อยอะผมขอดูหน่อยได้ไหม ผู้เชี่ยวชาญของคุณได้ดูไอเทมอย่างคร่าวๆและบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันมูลค่าเท่าไหร่ คุณก็ยังจ่ายเงินให้เขาอยู่ดีกวนตีนนะ อันนี้กวนตีนนะ โอเคตกลงราคากันสักหน่อยนะ อืมพันสองมันดู มันดูเยอะไปหน่อยนะเจส ผมขอเก้าร้อยห้าสิบได้ไหมเจ๊ เก้าร้อยห้าสิบไม่ดีแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เราว่ายังไง พันถ้วนได้ไหม พันถ้วนนะเจ๊ผมขอเถอะจริง เกมมันคงเล่นไม่ได้แล้วอ่ะสภาพมันแย่ครับมันคงจะน่าจะได้แบบ สะสมเฉยๆอะเจ๊ นะให้ผมเถอะนะ หนึ่งพัน เหรียญสบายๆ ไม่รู้สิฉันคิดว่าสามารถยอมรับข้อเสนอได้โอเคเจ๊ขอบคุณมากครับ ขายอีกแล้วเหรอเอ้ยว่าไงเรียกฉันว่า เซอร์ดี้ยูเล็กก็ได้นะ เออคือฉันได้รับสมบัติบางชิ้นเป็นมรดกมันต้องขายได้ราคาดีแน่ๆเลย อุ้ยวิดีโอเกมอีกแล้วเหรอ Bright Age of Midgard ผลิตปี สองพันสิบแปด ของหายาก แต่สภาพแย่ จริงๆชิ้นนี้ผมเพิ่งรับเกมไปอ่ะนะคุณ คุณยูเร็กเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ผมยังไม่สนใจแล้วกันไว้ที่หลังนะ อืมบทที่ฉันชื่อ ค็อกทัก แวง คุณแวงอืมเช่นเดี๋ยวว่าไอเทมชิ้นงานตรงนั้นน่ะ คุณต้องการขายไหม คุณต้องการอะไรล่ะคุณแบงอ๋อแก้วเบียร์ดั้งเดิมจากเยอรมันผลิตในปี สองพันสิบหก อ๋อ ตกลงตกลงตกลงชิ้นนี้น่ะเหรอราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะคุณแบงค์ไปเป็นแก้วเบียร์ที่ ในยุคปี สองพันสิบหกเนี่ยผลิตจากเยอรมันแก้วเบียร์นี้เนี่ยเป็นแก้วเบียร์ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในเยอรมันเนี่ยปลอมตัวเข้ามาดูชนชั้นกลาง และชนชั้นกลางได้เสิร์ฟเบียร์ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นด้วยแก้วใบนี้เพราะฉะนั้นแก้วใบนี้เนี่ยได้รับการจุมพิษจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นที่เรียบร้อย ราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเหรียญครับคุณ คุณไม่ ไม่ได้จริงจังนี่ฉันว่ามันน่าจะสักสามร้อยยี่สิบนะ โอเค สามร้อยเจ็ดสิบห้าว่าไง สักหน่อยนึง อย่ามาดูถูกฉันแบบนี้สิ ฉันคิดว่ามันสามร้อยสี่สิบและคุณแบงค์เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบที่จะ รอเนาะใจร้อนโอเค ผมยอมรับที่สามร้อยสี่สิบก็ได้ครับคุณแวง โอเคครับ สวัสดีฉันชื่อไทเกอร์ไทเกอร์ไทฉันยืมสมบัติ <laughs> ยืมเหรอ บางชิ้นมา ฉันจะอ่าฉันยังจะต้องพูดอะไรอีกไหม มาดูกันนี่คือ figure ลอร์ดนิน ลอร์ดนินที่ผลิตในปี สองพันยี่สิบห้า ความยากมหากาพย์สภาพแย่ อืมลอร์ดนินตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย หรอ ฉันว่าฉันยังไม่สนใจมันนะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ผมยังไม่สนใจแล้วกันนะ มันดู ลึกลับไปหน่อยนะวิดีโอเกมเมื่อกี้ผมบอกหนังสือเหรอวิดีโอเกม Bright Age of Midgard เนี่ยผมยังไม่สนใจแล้วกันนะครับ ขอโทษทีนะคุณยูเล็ก สถิติรายวันตอนนี้ติดลบหกร้อยหกสิบนะครับ รายสัปดาห์ติดลบ สามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และรายเดือนติดลบ สามพัน เอาแล้วไง ติดลบไปเรื่อยๆเส้นขนานยังไงก็ไม่บรรจบกัน ประมูลไอเทม ห้ามพลาดโอกาสครอบครองสมบัติล้ำค่า สองรายการไหนไปดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง สนามกอล์ฟหายากแล้วก็ชุดแต่งกายประจำชาติไทย อืม ผมไปประมูลสนามกอล์ฟก่อนแล้วกัน โหเริ่มต้นที่ สองหมื่น <laughs> ตังมีหกพัน ออกเลยดีกว่าครับแบบนี้ ชุดไทย แสนแปดออกเลยดีกว่าครับแบบนี้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆ เราแค่ไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ เปิดร้านวันที่สี่ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ มีผู้ซื้อมาสักที สวัสดีฉันชื่อเซเลน เซเลนคาว เซเลนโคนาดแต่หากเรา ฉันอยากซื้อไอเทมชิ้นนั้นไหนมาดูซิ โอ้ เกมต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บ โอเค ถึงมันจะเล่นไม่ได้ แต่ก็ คิดว่ามันเอาไปสะสมได้นะ คุณ คุณเซเลน โอเค หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบยังเหลือคุณเซเลน มัน ผมขอสัก สองพันได้ไหม มันเป็นเกมเก่าอ่ะ แล้วมันเป็นระดับมหากาพย์อ่ะ มันหายากแล้วอะครับ คุณ สองพันนะ คุณบอกว่า สองพัน แต่ฉันว่า หนึ่งพันแปดร้อย นะ ขอคุณดูรายละเอียดตรงนี้สักหน่อยได้ไหมอ่ะ ต่อสู้โรคภัยเนี่ย เห็นว่ามีสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีม่วงเนี่ย มันบ่งบอกว่าคนเราไม่เหมือนกันนะ คนเรามีความคิด มีความอ่านไม่เหมือนกัน เพราะงั้นการต่อสู้กับโรคภัยแค่เจ็บก็เหมือนไม่เหมือนกัน ร่างกายคนเราแข็งแรงไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเหมาะสมกับการที่เราจะศึกษาสุขภาพร่างกายเป็นอย่างยิ่ง พันแปด ดูน้อยไปนิดนะ อ้าว พันเก้า คนละครึ่งนะ หืม ช่างมันเถอะ ฉันตกลงก็ได้ ยินดีต้อนรับครับ ยินดีมากๆครับ ขอบคุณครับ มาขายอีกแล้วเหรอ รู้สึกว่าฉันชื่อ Summer Snow ตกลงจะ Summer หรือจะ Snow นะฮะ <laughs> แต่จะออกหรือหิมะจะตกนะครับ ฉันเอาชิ้นนี้มาขายไหนดูซิ เกมกระดานสุ่มสงครามผลิตปี สองพันสาม ธรรมดาแต่สภาพดี ไม่เร็วไม่เร็ว ผู้เชี่ยวชาญได้ดูไอเทมคร่าวๆแล้วบอกว่าราคาจริงๆน่าจะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นของปลอม โอเคของจริง ประมาณ หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หรอ คุณก็จะขายให้ผมประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ อย่างนั้นเหรอ คุณ Summer Snow ไม่เลวนะ แต่ผมขอสักหกร้อยห้าสิบได้ไหมอ่ะสภาพมันดีก็จริงอะฮะ แต่ว่ามันเป็นของธรรมดาที่หาซื้อกันได้ทั่วไป หกร้อยห้าสิบ ขอผมนะ อย่าทำเหมือนฉันเป็นคนโง่สิ แปดพัน อ่ะ แปด แปดร้อยสามสิบ เป็นยังไง อืม แปดร้อยสามสิบ อ๋อ เจ็ดร้อย เจ็ดเจ็ดเจ็ด อะ ไม่รู้สิ เยี่ยมไปเลยขอบใจนะ ไม่เป็นไร โอเคครับ รางวัลวันนี้เราบวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ ติดลบน้อยลงละ โอเค งานจบแล้วราคาไอเทมลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เรียบร้อย กิจการร่วมค้า ตามข่าวลือราชาแห่งนักสะสม ลอร์ด พี ที แมนเนอร์ ได้จ้างอินเดียนาเจน เอเดนาโจนนะ แต่กลายเป็นเอเดนาเจนนะ นักสำรวจที่เก่งสุดในโลกเพื่อค้นหาขุมทรัพย์ โอเค เคล็ดลับประจำวันที่เจ็ดนะครับ ตรวจสอบข้อเสนอราคาที่คุณจะเสนอกับลูกค้าเสมอ เมื่อคุณเสนอราคานั้นแล้วจะไม่มีสามารถยกเลิกได้ อือหือ เสมียนทำอะไรได้เนี่ย เสมียนสามารถดูแลลูกค้าของคุณและก็ค่อยมอบคุณสมบัติพิเศษให้แก่คุณ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมมีอะไรบ้างประสบการณ์ มีนักโฆษณา ผมว่าผมคิดว่านักโฆษณาเนี่ยผมไล่ออกไปได้นะ เพราะว่าน่าจะรู้จักร้านผมเป็นบ้างแล้วล่ะ แต่ผมจะจ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิด กดผิด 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 โอ้โห ติดลบ ท่านผู้ชมทำไมครับผม โอ้ ติดลบแสน ผมพลาดมาหันเลยอะ ไปกดจ้างอะ ใครก็ได้ทำ ผมกดตกลงไว้ซ้ายมืออะ ปกติ ปกติเนี่ย ปกติ ปุ่มกดตกลงมันควรจะอยู่ขวามือป่ะ ติดลบหนึ่งแสน จ้างแล้วไล่ออกมาแล้วด้วย ทำไงดีนะครับ เปิดร้าน รู้สวัสดิ์นี้ได้ชื่อบ้า นาฬิกา ขายเท่าไหร่ผมก็ขายแล้วครับ ผมกดกดผิด ผมกดผิดอ่ะ เดี๋ยวคุยราคากันหน่อยนะ พันแปดอย่างนั้นเหรอ พันแปดไม่ไหวอะครับ มันคือ สองพันห้าร้อย ครับ รายการนี้ พันเก้าร้อย ว่ายังไงล่ะ พันเก้าร้อย ไม่ไหวครับ สองพัน ขอคิดก่อนนะ ฉันคิดว่าสามารถยอมรับได้ โอเคครับ โอ้ แต่ แต่ติดลบ ติดลบ ทุกคนมันติดลบ เจ้าของไม่ได้ใส่คืน โอเค เป็นของคุณแล้ว โอเค เราจะทำยังไงได้ครับเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ อืม สินทรัพย์ติดลบ เงินกู้ต้องกู้เงินไม่ได้แบบนี้ฮะ โหแล้วเงินกู้แบบนี้ มันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การลงทุนเหรอ เราไม่มีเงินนะฮะตอนนี้เราไม่มีเงินครับ เราไม่มีเงินของจริงฮะแบบนี้คงต้องเปิดต่อ ผู้ขาย ไม่สนใจอะแบบนี้คนขายตอนนี้ไม่สนใจนะจะเอาซื้ออย่างเดียวก่อนเงินเศษจะหาที่ไหนได้ครับเนี่ยแบบนี้โอ้โห เฮ้ยว่าไงฉันชื่อ คิตเตอร์ มาดูกัน รูปปั้นนี้อย่างนั้นเหรอไม่เลวนะรูปปั้นนี้มาตกลงราคานี้ไหม ขอฟังราคาคุณก่อน รูปปั้นนี้มัน ของที่ระลึกนอตแดมผลิตในปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเนี่ยมัน มันต้อง สี่พันห้าร้อย ครับไม่รู้สิช่างเหอะตกลงก็ได้อ๋อได้ บวก สี่พันห้าร้อย วันที่เจ็ดเปิดร้านกันต่อมาดูกันครับอยากได้โต๊ะอย่างนั้นเหรอ อืมลดราคาสักนิดนึงผมว่ามันสักพันห้า หืมเยี่ยมไปเลยโอเค ไม่สนใจครับออกไปก่อนไม่สนใจครับ ติดลบยับยับเลยครับ ติดลบยับยับจริงๆฮะตอนนี้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องบอกว่าครบ เป็นที่เรียบร้อยหนึ่งเดือนนะครับและ ผมดันเผลอไปกดจ้าง เผลอไปกดจ้าง ธนาคารได้ตรวจสอบสถานการณ์เงินของคุณแล้วเพราะว่าเขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณในปลายสัปดาห์นี้ คุณต้องมีเงินสดเป็นบวกไม่เช่นนั้นคุณจะแพ้ในเกมมาคุณต้องการเป็นเงินสดคุณสามารถขายทรัพย์สิน ในบ้านหรือถอนออกได้ตลอดเวลาโอ้โหแล้วขายยังไงอะครับเนี่ย มันขายยังไงอะครับเนี่ย อืม โอเค นี่เป็นการผิดพลาดของผมเองนะครับทุกคนผมดันไปกดจ้างพนักงานที่เดือนละประมาณแสนกว่าโดยที่ผมไม่มีตังค์ทำให้ตังค์ผมติดลบไปขนาดนี้ เพราะฉะนั้น คำเตือนนะฮะคำเตือนคือ ปลายสัปดาห์ต้องมีเงินเป็นบวกซึ่งมันไม่มีทางที่จะบวกได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเปิดมาผู้จำนำผมไม่สนใจละ ไม่สนใจไม่สนใจ ผมจะยอมให้ธนาคารยึดบ้านของผม อะไรเนี่ยแต่ยินดีด้วยเพราะชื่อเสียงของที่ของคุณทำให้คุณได้รับรางวัลพลเมืองยอดเยี่ยมแห่งท้องถนนโอ้ ตกลงขอบคุณมากบวกหนึ่งหมื่นก็ไม่พออยู่ดีไม่สนใจไม่สนใจขอโทษทีนะ ตอนนี้ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่สนใจโอเค เพราะเงินผมติดลบ อ่ะมาดูกันซื้ออะไรกระจกบานนี้อย่างนั้นเหรอผมจะขอสู้ตายแล้วกัน สองพันหกเหรอผมขอ สามพัน ได้ไหม ฉันไม่แน่ใจโอเคตกลงโอเค ไม่มีทางเลยที่ผมจะทำให้เงินแสนนี้เป็นบวกได้เพราะฉะนั้นผมไม่สนใจ ไปแบบไวๆผมจะปิดร้านแบบรวดเร็วแล้ววันที่เจ็ด ไม่สนใจไม่สนใจครับเรียบร้อย และ เราได้เดินทางมาถึงจุดจบจนได้นะเพื่อนรัก คุณได้ต่อสู้มาอย่างหนักในฐานะ dealer ที่แสนจะยากลำบาก ถึงเวลาหาเพิงที่พักฟรีที่อื่นและลองอีกครั้ง <laughs> เป็นเพราะความสะเพร่าของผมเองครับที่ไม่กด รับสมัครพนักงาน ปุ่มมันควรจะอยู่ด้านซ้ายนะ ไอ้ปฏิเสธควรจะอยู่ด้านซ้ายตกลงก็อยู่ด้านขวาร้ายจริงๆเพราะฉะนั้นขอผมพักสักแป๊บและผมจะกลับมาเปิดร้านใหม่แน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ